ยังอยู่ในช่วงครึ่งแรกสกอร์ยังอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ไปแล้วครับสมนเบอร์สี่หลุดอีกรอบว่าไงมองจังหวะ เรียบร้อยไหมไม่ผ่านครับ อีกรอบไม่ได้ เหลียงตัดไปทางข้างว่าไงไม่ผ่านหนองแวงหนองแวง มาแล้วครับตอนนี้ว่าไง หนองแวงอีกรอบไปแล้วครับตอนนี้หนองแวง รอดไม่รอดพ้นไม่พ้น ไม่ ลูกยังอยู่ที่หนองแวงตัดขึ้นไปอีกรอบ ไปแล้วครับหนองแวง ไปแล้วครับหนองแวงตอนนี้หลุดไปแล้วว่ายังไงว่ายังไงผ่านไม่ผ่านโอ้ยว่าไง ว่าไงว่าไงเรียบร้อยตีสมุนตัดไปให้เบอร์สิบ เบอร์สิบตัดขยับขึ้นไปหน้าประตู ว่าไงครับผู้รักษาประตูโอ้ย เหลียงยาวขึ้นมาครับ ตัดออกไปด้านข้างเบอร์สิบเอ็ดสมุนว่าไงมองหาเพื่อนส่งตัดยาวขึ้นมาด้านหน้าประตูว่าไงหลุดไม่หลุดโอ้ยผู้รักษาประตูหนองแวง รับไว้ได้ ว่าไงเบอร์สิบ ส่งตัดยาวขึ้นไป สมุนเบอร์สี่ส่งกลับมาให้เพื่อนเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดว่าไง เหลียงลงไปส่งขึ้นไปด้านหน้าไม่ผ่านผู้เล่นหนองแวงเบอร์สิบสาม ลูก ลูกล้ำหน้า สมุนทุ่ม บอลไปให้เพื่อนให้เพื่อนว่าไงหนองแวงหนองแวงตัด สมุนส่งยาวขึ้นไปให้เพื่อนไม่ผ่าน หนองแวงเบอร์สิบสามตัดขึ้นมาเบอร์สองสมุนว่าไง ตัดส่งขึ้นไป เบอร์ยี่สิบเอ็ดสมุน ลูกอย่างโนเนียโนเนียว่าไงหนองแวง หนองแวง ลูกยังวกไปวนมาสมุนหนองแวงหนองแวงตัดขึ้นมาอีกแล้ว เจอสมุนเบอร์สิบ ไปแล้วครับสมุนว่าไง ไม่มีจังหวะครับหนองแวงตัดไว้ได้ มองหาเพื่อนเบอร์สิบส่งต่อให้เพื่อน ว่าไงหนองแวง ไม่ผ่านผู้เล่นสมุน สมุนตัดขึ้นมาเบอร์ยี่สิบสามไม่ผ่านแล้วครับตอนนี้หนองแวงเบอร์สิบสาม มาแล้วครับ บุกเดี่ยวขึ้นมาแล้วว่าไงเบอร์สิบสามหนองแวงหนองแวง ตัดขึ้นมาให้เพื่อน ไม่มีผู้เล่นของหนองแวงหนองแวงตัดอีกรอบเบอร์สิบสามโอ้ย ยัง จังหวะยังไม่ได้ สมุนทุ่ม ส่งให้เพื่อนเบอร์สี่เบอร์สี่ตัดกลับมามองหาเพื่อนไม่ผ่าน เบอร์สี่สมุนอีกรอบว่าไง มาที่เบอร์ยี่สิบสามยี่สิบสามส่ง ไม่ผ่านหนองแวงหนองแวง มาแล้วครับหนองแวงว่าไงหนองแวง ผ่านไม่ผ่านโอ้ย ยัง ยังไม่ผ่านสมน ยังลุกยังไม่ได้ ไปแล้วครับ เกมดำเนินการต่อว่าไง สมนสมน สมนสกัดเอาไว้ เบอร์สองเบอร์สองมองหาเพื่อน ไปแล้วครับเดี๋ยวเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดสมน หาจังหวะ ไม่ผ่านหนองแวง หนองแวงตัดฉีกออกมาหนองแวงตัดส่งขึ้นไป ไม่ผ่านสมน สมนตัดอีกรอบหนองแวงสกัด ไปแล้วครับ เบอร์สิบสามสมน ตัดฉีกออกไปทางปีกซ้าย เบอร์ยี่สิบเอ็ดว่าไง มาแล้วครับน้องสมนสมน ยังอยู่ที่หนองแวงตัดขึ้นมา สมนล็อกบอลส่งกลับมาหาเบอร์สิบเบอร์สิบว่าไง สมน ว่าไงหนองแวงโอ้ย ยังครับมาอยู่ที่หนองแวงหนองแวงว่าไงจังหวะ ไม่ผ่านครับตอนนี้ในช่วงครึ่งหลังครับหนองแวงยังนำสมนอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ มาแล้วครับหนองแวง ว่ายังไงจังหวะไม่ได้ สมนเบอร์เจ็ดตัดครับโอ้ยอีกรอบ ไปที่เบอร์ยี่สิบสาม ยี่สิบสามส่งตัด ไปให้เพื่อนเบอร์สี่ไม่ทัน หนองแวงสกัดออกก่อนว่าไง ทันไม่ทัน ลูกยังคลองได้อยู่หนองแวงหนองแวงลูกออกไป สมนได้ทุบ มาแล้วครับตอนนี้ว่าไง ลูก มาที่สมนไม่ผ่านหนองแวง หนองแวงมาแล้วครับตอนนี้ขึ้นมาแล้ว ยัง มาทางที่สมนยังไม่ผ่าน มาแล้วครับตอนนี้ โอ้ยหนองแวงครับเบอร์สิบสามโอ้ย ฟาวแล้วครับ หนองแวงเบอร์สิบสามครับสุดตัดยาวขึ้นไป ว่าไงเบอร์สิบเบอร์สิบหนองแวง หนองแวงหนองแวงโอ้โหเล็กตัวจิ๋วครับบูยังยังไม่ผ่านสมนครับตอนนี้สมนว่าไงเบอร์เจ็ด โอ้ยฟาวครับเต็มเต็มแล้วครับตอนนี้ มองหาเพื่อนตัดส่งยาวขึ้นไปโอ้ยว่าไงโอ้ยไม่ตรงกรอบครับ โอ้นี่ครับตัดขึ้นมาไปแล้วครับ เบอร์ยี่สิบสามมองหาเพื่อนโอ้ยไม่ผ่านหนองแวงแต่ ยังครับ โอ้โห สมนเบอร์สิบว่าไง มาแล้วครับสมนตัดขึ้นมาไม่ผ่านหนองแวง ตัดภาพมาที่สนามครับตอนนี้สมนเบอร์สิบเอ็ดว่าไงโอ้ย เอ่ กลางสนามว่าไงสมนสมนเบอร์สิบ ไปเลยเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดว่าไงฉีกออกไปส่งต่อให้เพื่อนโอ้ยไม่ทันครับโอ้ มาที่หนองแวงหนองแวงว่าไง หนองแวง หมายแล้วครับโอ้ยสมนตัดอีกรอบเบอร์สี่เบอร์สี่ ส่งต่อไปให้เพื่อนว่าไงเบอร์เก้าโอ้ยหลุดไปที่หนองแวงหนองแวงตัดขึ้นมายังอยู่ที่สมนอีกรอบเบอร์สิบ ไม่หลุดครับ เจอผู้เล่นของหนองแวงเบอร์สิบสาม ยังไม่ผ่านด่าน ว่าไง ว่าไงโอ้โหเข้มแข็งมากครับเบอร์สิบสมน ทุ่มส่งให้เพื่อนว่าไงว่าไงเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด ไปแล้วครับเบอร์ไปที่เบอร์เก้าเบอร์เก้าไปที่ยี่สิบสอง ลูกยังไม่หลุดครับตอนนี้ มาแล้วครับเบอร์สี่สมนว่าไงตัดบอลขึ้นมา ไม่มีเพื่อนจังหวะยังไม่ได้ มาที่เบอร์สิบอีกแล้วว่าไงเบอร์สิบหาจังหวะโอ้ยจังหวะยังไม่ได้ครับ อ้าวอ้าวสมนสมนเบอร์สิบโอ้ยน้องเมย์ตัดมาได้ครับเล็กแต่จิ๋วครับ เอ มาแล้วครับลูกฉีกออกมาแล้วครับจากเขตหน้าประตูมาแล้วครับตอนนี้หนองแวงว่าไงหนองแวง ไปแล้วครับตอนนี้หนองแวงโอ้ย โอ้ย สมนส่งยาวขึ้นมา มองหาเพื่อนว่าไงหนองแวงหนองแวง เลี้ยงหลบกลับ โอ้โหไม่ธรรมดาครับว่าไงสมนหลุดว่าไงเบอร์สิบส่งต่อ ไปที่เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด หาจังหวะเลี้ยงหลบมองหาเพื่อนทันหรือไม่ว่าไงเบอร์เจ็ดตัดขึ้นไปหน้าประตูโอ้ยว่าไงครับว่าไงว่าไงหลุดไม่หลุดหลุดไม่หลุดเรียบร้อยโอ้โห ไปแล้วครับตอนนี้สมน ตีไข่แตกได้แล้วครับตอนนี้เสมออยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง จังหวะจะได้อีกหรือไม่เบอร์สิบว่าไงสมน มาแล้วครับเบอร์ยี่สิบสาม ไปแล้วครับ หนองแวงเบอร์สิบสามโอ้คนนี้เนี่ยเร็วรวดเร็วมากครับเบอร์สิบสามหนองแวงหนองแวงหลุดไปแล้วครับหนองแวงโอ้มองหาเพื่อนมองหาเพื่อนว่าไง ส่งไม่ส่งหนองแวงหนองแวง ว่าไงครับโอ้ยไม่เข้านะครับผู้รักษาประตูส่งขึ้นมาว่าไง เจอเบอร์สิบสามสิบสามหนองแวง ส่งยาวขึ้นไป เออ โอ้ เล่นต่อครับตอนนี้สกอร์ยังอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาแล้วครับสมรเบอร์สี่ว่าไงสมรเบอร์สี่ ส่งตัดไป ไม่ผ่าน เออ มาแล้วครับตอนนี้ เกมนี้ครับโอ้ยลูกว่าไงครับ มาที่ผู้รักษาประตูแบบสบายๆของหนองแวง ผู้รักษาประตูส่งยาวขึ้นมาที่กลางสนามว่าไงไม่ผ่านสมนสมนสมนมาหาเพื่อนฉีกออกไปว่าไงเบอร์สิบเอ็ดสิบเอ็ดว่าไงสิบเอ็ดสมน ไปแล้วครับโอ้ยหนองแวงตัดออกมา สมนอีกแล้วครับเบอร์สิบ ยังครับยังไม่ผ่าน ลูกออกด้านข้าง สมนในทุ่ม ไปแล้วครับเล่นเร็วแล้วครับตอนนี้สมน ลูกออกด้านหลังไปครับทุ่ม ไปที่เบอร์สิบเอ็ดสิบเอ็ดว่าไงไปแล้วครับตอนนี้สมนสมนเล่นเร็วแล้วครับตอนนี้สมนบุกบุกว่าไงโอ้ยเบอร์เจ็ด ลูกออก มาแล้วครับผู้รักษาประตูส่ง ยาวขึ้นมา ว่าไงว่าไงเบอร์สิบ สมนสมนเบอร์สองสมนเบอร์สองว่าไงน้องแวงน้องแวงโอ้ย โอ้ มาแล้วครับเบอร์สิบสมน ยังไม่ผ่านหนองแวง หนองแวงว่าไงหนองแวงหนองแวงเลี้ยงลบ โอ้ยไปแล้วครับตอนนี้หนองแวงผ่านไม่ผ่าน ว่าไง ไปที่สมนสมนเบอร์ยี่สิบสาม ไปที่เบอร์สิบเบอร์สิบว่าไง ตัด เดี๋ยวแป๊บนึงครับพอดีนักกีฬาครับ ของน้อง ว่ายังไงครับสมนโอ้ย ไปแล้วครับสมนนำแล้วครับตอนนี้สองประตูต่อหนึ่ง โอ้โห เกมรวดเร็วมากครับตอนนี้เกมรวดเร็ว สมนนำหนองแวงแล้วครับตอนนี้ สองประตูต่อหนึ่ง ตอนนี้เวลาก็เคลื่อนคอยมาแล้วครับ มาลุ้นกันครับตอนนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ หนองแวงได้ทุ่ม ไปแล้วครับตอนนี้ โอ้โหหนองแวงหนองแวงหนองแวง ว่าไง ลูกออกไป หนองแวงได้ได้ทุ่ม หนองแวงทุ่มแล้วครับ หมดเวลาการแข่งขันครับ
เเป็นไงผล
คุณครูปัญญานะครับแล้วก็คุณครูธนกิจนะครับหาทีมอีกหนึ่งท่านนะครับคณะกรรมการ เพื่อตัดสินร่วมนะครับอีกหนึ่งท่าน
ทำไมวิ่งไม่ออกเลยคะ
วิ่งไม่ออกค่ะมาได้อัดฉีดลูกละพันถึงวิ่งได้
โอ้โหไม่ธรรมดาครับเกม นะครับพลิกผันได้ตลอด